สิ่งที่ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่านะครับ เป็น multi-tool ของ Letterman อันนี้ฝากเพื่อนซื้อมาจาก สหรัฐอเมริกา นะครับ ประมาณ ราคาบอกภรรยาไปคือ สามร้อย บาท นะครับ ราคาจริงๆก็ ไม่บอกแล้วกัน ไป ค้นหาตามเน็ตนะครับ เป็น multi-tool นะครับ ซื้อมาน่าจะประมาณ สิบ ปีแล้ว นะครับ อุปกรณ์ก็อันนี้ใช้ได้จริงนะครับ ใช้บ่อย สิ่งที่ใช้บ่อยสุดน่าจะเป็น ไขควงนะฮะ ไขควง ไขควงใช้บ่อยจริง นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ใช้ได้ นะครับ อุปกรณ์จำเป็นก็ นะฮะ อืม อันนี้เป็น ตะไบนะครับ นี่เป็น ฝั่งที่ใช้ตัดพวก ยางพวกอะไรพวกนั้นนะฮะ ค่อนข้างคมมาก อันนี้ โอ้โห ใช้บ่อยนะครับ ตัดไม้แต่อะไรเนี่ย เคยเลื่อยไม้อัดยาว สอง เมตรมาละนะครับ แล้วก็ ล่าสุดเอาไปเลื่อยเหล็ก นะครับ ไม่รู้ใช้ถูกงานหรือเปล่า แต่ไม่ใช่เลื่อยเหล็ก เลื่อยอลูมิเนียม นะครับ ก็เล่นมาละนะครับ <coughs> แต่ว่าล่าสุดนะครับ ไป ไปแคมป์กับเพื่อนนะครับ ไอเราก็ บอกว่า เอ้ย ของเราดี มันทนนะ ก็อยากรีวิวให้เพื่อนใช้ คราวนี้ ในขณะที่พูดอยู่นั้น เพื่อนเอาไป เปิด กระป๋อง กระป๋องที่มัน มันแข็งมากอะ เออ ไอเราก็ เพิ่งพูดไปว่าของเรามันดีอะ ไอเราก็ไม่อยากไปทักท้วงอะไร นะ แต่มันเป็นกระป๋อง อ่า ไม่ใช่กระป๋องนมนะ มันแข็งกว่านมอะ เราเขาก็จิ้ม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 แบบแทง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 อะ เหมือนทดสอบความแข็งหรือว่า อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ปลายมัน มีรอยนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้เสียหายนะ แต่ว่ามันถ้าเกิดภาษามีดเขาก็บอกว่ามันมีตำหนินะครับ แต่ว่าไม่ได้เสียหายอะไร นะ โดยภาพรวมนะครับ เป็นทูที่ คุ้มค่านะครับ ใครที่ ชอบเดิน ชอบตั้งแคมป์เดินป่า นะครับ เป็น อุปกรณ์ที่ควรมีติดตัวแต่เสียดาย อ่ามันมันจะแตกต่างจากเวฟนิดเดียวเวฟเนี่ยคือมันเป็น one hand operate คือมันเปิดด้วยมือด้วยมือเดียวนะครับแต่ว่าตรงนี้มันเปิด อ่าต้องใช้สองมือเปิดนะครับมันก็เป็น tool แต่รูปแบบนะฮะ อืม ครับนี่อันนี้มีซองสิบปีแล้ว นะครับสภาพก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ